ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดศรีสะเกษโดยกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวกระทรวงพม.เสนอ อีหล่าลำดวนชวนเรียนรู้
สวัสดีค่ะ อีหล่าลำดวนชวนเรียนรู้ วันนี้เราจะมาทำเมนู น้ำยำรสเด็ด สูตรอีหล่าลำดวนชวนเรียนรู้ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมพร้อมวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ นี่จะเป็นพริกขี้หนูสวนนะคะ ใส่ลงไปในโถปั่น พริกจินดาค่ะ รากผักชี กระเทียมสดค่ะ น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทราย เป็นน้ำต้มสุกนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ ใส่รวมกันนะคะ เสร็จแล้วเราจะปั่นค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ ซอสพริกค่ะ จากนั้นนะคะเราจะคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กับน้ำยำสูตรอีหล่าลำดวนชวนเรียนรู้นะคะ เดี๋ยวเรามายำกันค่ะ รสชาติอร่อยจัดจ้าน เผ็ด เปรี้ยว เค็ม หวานกลมกล่อมกำลังดี สามารถนำไปยำกับอาหารได้หลากหลายทุกเมนู ไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเล หรือว่าหมูก็ได้ค่ะ วิธีการเก็บรักษาสามารถนำไปแช่ช่องฟิตนะคะ สามารถเก็บได้ประมาณ 1 เดือน แต่ก็ไม่อยากแนะนำนะคะ ถ้าทำวันต่อวันจะดีมาก ถ้าเก็บไว้ในตู้เย็นประมาณวัน2วัน รสชาติจะเปลี่ยน แล้วก็จะไม่อร่อยค่ะค่ะ เราก็เสร็จแล้วนะคะ กับน้ำยำรสเด็ดสูตรอีหล่าลำดวนชวนเรียนรู้ ครั้งต่อไปอีหล่าลำดวนชวนเรียนรู้จะทำเมนูอะไรนั้นโปรดติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ